ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ทุกคนเตรียมพร้อมได้เสมอ การเรียนรู้วิธีทำ CPR จะทำให้เมื่อถึงเวลานั้น เราจะไม่ยืนดูเฉยๆ แต่จะเป็นผู้ยื่นมือออกไปเพื่อช่วยชีวิตได้จริง
การทำ CPR คุณภาพสูงคืออะไร การทำ CPR คุณภาพสูงคือการปฏิบัติการช่วยชีวิตด้วยการกดหน้าอก และการช่วยหายใจที่ถูกต้องตามมาตรฐานสากล เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้น หลักการสำคัญของ High Quality CPR
1. กดหน้าอกเร็ว 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที และจังหวะสม่ำเสมอ 2. ความลึกในการกด ผู้ใหญ่ 5-6 เซนติเมตร บนพื้นเรียบแข็ง
3. ปล่อยให้ทรวงอกคืนตัวเต็มที่หลังการกดทุกครั้ง
4. ลดการหยุดชะงัก Minimize interruption หากจำเป็นต้องหยุดกด เช่น เพื่อช่วยหายใจ ให้ใช้เวลาน้อยที่สุดไม่เกิน 10 วินาที 5. การเปิดทางเดินหายใจและช่วยหายใจ ถ้ามีผู้ช่วยให้กด 30 ครั้ง สลับช่วยหายใจ 2 ครั้ง ถ้าไม่พร้อมที่จะช่วยหายใจ ให้ทำ Hands only CPR กดหน้าอกต่อเนื่อง เปลี่ยนคนกดทุก 2 นาที 6. การใช้ AED เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ เปิดเครื่องทันที ทำตามเสียงคำแนะนำจากเครื่อง หยุดกดหน้าอกเฉพาะช่วงที่เครื่องสั่งให้ประเมินคลื่นหัวใจ หรือสั่งช็อคไฟฟ้า
สรุปสั้นๆ จำง่าย กดลึก กดแรง กดเร็ว กดต่อเนื่อง เปิดทางเดินหายใจ ช่วยหายใจถ้าทำได้
และใช้ AED
ควบคู่จะเพิ่มโอกาสการรอดชีวิต